สำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะเจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจน์นะคะก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะและเพื่อเป็นกำลังใจใแอดในการขโวยเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะจะองนะคะประจำเช้านะคะวันที่สองนะคะเดือนมิถุนายน 6- 5หนะคะ หุ้นดาวโจนคืนนี้แอดให้ลุตเก้านะคะเจาะเม็ดเดียวเก้าสามค่ะหุ้นดาวโจนรลดตเก้าเจาะเก้าสามนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกทกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนของแอดนะคะแอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเรวยรวยปังๆมีตังใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ